โอเคนะเดี๋ยวเล่าคร่าวๆเลยแล้วกันนะครับเอาแบบกระชับกระชับก่อน ร่างกายคนนะครับ เราจะแข็งแรงที่สุดเมื่อเราอายุแค่สามสิบเท่านั้น คำว่าแข็งแรงที่สุดคืออะไรฟังให้ดีนะ สมัยเราอายุ ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบเนี่ยนะเมื่อใดก็ตามที่เราอายุสามสิบตำราแพทย์เขาบอกว่าเมื่อคุณอายุสามสิบเนี่ยคุณจะแข็งแรงที่สุดก็คือร่างกายอวัยวะระบบต่างๆทำงานได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคไหมครับ หลังจากคุณอายุสามสิบไปแล้วนะครับร่างกายคุณจะเสื่อมถอยลงทุกปีปีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอเคนะเข้าใจตรงกันนะ นะครับ เพราะว่า นะครับทุกคนรู้แล้วว่าอายุเยอะขึ้นเราไม่ได้แข็งแรงขึ้น ถูกไหมครับอายุเยอะขึ้น ร่างกายมันมีแต่ถอยลงถอยลงถูกไหมอ่านั่นคือตั้งแต่อายุสามสิบขึ้นไปนะ นะครับตั้งแต่ตั้งแต่สามสิบขึ้นไป นะครับตั้งแต่สามสิบขึ้นไป นะเพราะฉะนั้นถ้าคุณอายุสามสิบเอ็ด ระบบต่างๆอวัยวะทุกอวัยวะในร่างกายทำงานได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมมันหายไปแล้ว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณอายุสี่สิบมันก็เหลือเก้าสิบคุณอายุห้าสิบมันก็เหลือแปดสิบ คุณอายุหกสิบมันก็เหลือเจ็ดสิบโอเคไหมครับ นะครับนี่คือระบบร่างกายมันเสื่อมไปตามนี้แหละนะครับ นะทีนี้ มันมีระบบหนึ่งนะครับที่ เสื่อม คือมันเสื่อมทุกระบบแต่ระบบเนี่ยเสื่อมปุ๊บมันทำให้ไปมีผลต่อระบบอื่น ฟังให้ดีนะ ระบบเนี่ยเขาเรียกระบบย่อยอาหารครับ เพราะอะไรครับเพราะเรากินทุกวัน ทุกคนสังเกตไหม สมัยเราหนุ่มๆสาวๆอ่ะเรากินอะไรก็ได้จริงไหมครับ ร่างกายคุณไม่เคยมีปัญหาอะไรเลยก่อนที่คุณอายุสามสิบอ่ะคุณอายุยี่สิบ ยี่สิบห้า นะไม่เกินสามสิบเนี่ยคุณกินอะไรก็ได้สมัยคุณหนุ่มๆสาวๆร่างกายคุณ ไม่มีปัญหาอะไรเลย ถูกไหมครับ แต่พอคุณเข้าเลขสี่ อายุเป็นเลขห้าอายุเป็นเลขหกแล้วเลขเจ็ดแล้วเนี่ยคุณกินได้ไม่เหมือนเดิมนะครับคุณกินได้ไม่เหมือนตอนที่คุณ เป็นหนุ่มๆสาวๆถูกไหม นะแล้วคุณสังเกตไหมว่าทำไมเวลาเราอายุมากขึ้นเรากินเหมือน เรากินเท่าเดิมอ่ะแต่ทำไมเราอ้วน คือแบบน้ำมันน้ำหนักมันขึ้นเออจริงไหมครับส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้ ถูกไหมครับมันก็ไม่ได้กินเยอะกว่าเดิมนะกินเหมือนเดิมนะแต่ทำไมมันอ้วนมากกว่าเดิมนะเนี่ยแหละครับคนเวลาเราเริ่มอายุเยอะขึ้นนะ นะน้ำหนักเราจะเพิ่มขึ้นนะพูดง่าย น้อยคนมากครับที่คุณจะสามารถรักษาหุ่นเหมือนแต่สมัยที่คุณ เป็นหนุ่มเป็นสาวอ่ะ นะคุณเลขสี่เลขห้าเลขหกแล้วคุณหุ่นเหมือนเดิมอ่ะน้อยคนมากครับนะตรงนี้ ถูกไหม เพราะฉะนั้น สาเหตุหนึ่งครับทุกคนที่มันทำให้เราอ่ะกินเหมือนเดิมแต่ทำไมเราถึงอ้วนเวลาเราอายุมากขึ้น ก็เพราะว่าระบบย่อยอาหารเราอ่ะมันทำงานได้ไม่ดีเหมือนตอนที่เราเป็นหนุ่มๆสาวๆโอเคไหมครับ ระบบการย่อยอาหารสำคัญที่สุดคือน้ำย่อยร่างกายจะหลั่งน้ำย่อยออกมา แล้วก็มาย่อยอาหารในกระเพาะเรา นะครับแต่พออายุมากขึ้นน้ำย่อยมันหลั่งได้ไม่ดีเหมือนตอนที่เรา ยังเป็นหนุ่มเป็นสาว ตับ ทุกคนรู้จักตับ ใครยังมีตับอยู่ใครยังมีถุงน้ำดีอยู่ถือว่า นะครับคุณโชคดีมากๆตับนะครับหน้าที่อีกหน้าที่คือจริงๆตับมันมีหลายหน้าหลายหน้าที่นะครับแต่หน้าที่อีกหน้าที่หนึ่งที่สำคัญทุกๆวันที่ตับจะต้องทำคือตับมีหน้าที่ในการผลิตน้ำดี น้ำดีรู้จักใช่ไหมครับ <laughs> หลังจากที่ตับผลิตน้ำดีแล้วนะน้ำดีจะถูกกักเก็บไว้ในถุงครับ ที่เรียกว่าถุงน้ำดี เคยได้ยินนะ ถุงน้ำดีเนี่ยมันสามารถเก็บน้ำดีได้ห้าสิบ มิลลิลิตร ครับ โอเคไหมครับนะเต็มถุงแล้วถุงน้ำดีถุงนึงเนี่ยมันสามารถเก็บ นะครับนะเก็บน้ำดีได้แค่ห้าสิบมิลลิลิตร เพราะนั้นใครที่ตัดน้ำดีออกไปแล้วคือตัดถุงน้ำดีออกไปแล้วเนี่ย เวลาตับผลิตน้ำดีออกมาเนี่ยมันจะไม่มีที่เก็บ นะทีนี้น้ำดีน้ำดีหน้าที่คืออะไรก่อนหน้าที่หลักๆของน้ำดีคือการย่อยไขมันโอเคไหมครับ เพราะอะไรครับพวกเรากินไขมันเข้าไปทุกวัน จริงไหมครับ ลองนึกดูดีนะเรากินไขมันเข้าไปทุกวันนะ ไม่มากก็น้อย <laughs> ถูกไหม ไขมันมันมันมีนะครับไม่ว่าจะเป็นอยู่ใน ในพืชก็มีไขมัน นะครับนะในพืชมีไขมันในสัตว์ก็มีไขมัน นะไขมันมีไขมันอิ่มตัวไขมันไม่อิ่มตัว นะครับมันก็จะมีทั้งสองแบบ นะทีนี้ นะ อย่างหมูสามชั้น เวลาเรากินหมูสามชั้นเนี่ยแน่นอนครับมีน้ำมันออกมาอยู่แล้ว นะครับเรากินเช่นอย่างมุดแคบหมูอย่างเงี้ยนะมันจะมีพวกนี้มันจะมีมันจะเป็นมีน้ำมันออกมาอยู่ในตัวของมัน นะครับซึ่งอาหารพวกนี้ น้ำดีเนี่ยมันจะไปย่อยไขมันโอเคไหมครับหน้าที่ของมันนั่นคือเพราะว่าสมัยเราหนุ่มๆสาวๆอ่ะ น้ำดีมันผลิตออกมาได้เยอะทุกคนมันผลิตออกมาได้เพียงพอเรากินเท่าไหร่มันก็ไม่อ้วนตัวเองเอ่อเอ่อ พอเข้าใจใช่ไหมครับ คือกินเท่าไหร่มันก็ไม่อ้วนสมัยหนุ่มๆสาวอ่ะตอนที่คุณอายุยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบอ่ะ นะคืออ้วนคือต้องกินเยอะจริงๆอ่ะถึงอ้วนถ้ากินธรรมดาไม่มีทางอ้วน นะครับเพราะว่าตับยังผลิตน้ำดีออกมาได้ได้ได้มีประสิทธิภาพ นะมันก็ย่อยไขมันได้ดีนะครับมันก็ไม่เกิดการตกค้างเพราะไขมันจุดแรกที่มันจะไปสะสมคือพุง ถูกไหมพุงต้นแขนต้นขานี่คือจุดแรกเลยที่ไขมันมันไปสะสม นะครับแต่พอคุณอายุอายุมากขึ้น ไขมันมัน มันผลิตได้ลดลงครับ โทษทีนะถูกแล้ว <laughs> ไขมันมันผลิตได้ลดลง นะครับแต่เรากินเหมือนเดิม เก็ตไหมกินเหมือนเดิมไขมันมันผลิตได้น้อยลงแน่นอนครับในเมื่อผลิตได้น้อยลงกระบวนการในการย่อยนะครับนะในกระเพาะอาหารก็ลดลงอีก นะครับนี่คือเหตุผลว่ามันก็เลยเหลือมันก็เลยเกินนะมันก็เลยเกิดการสะสม นะครับทีนี้ ไม่ใช่เฉพาะไขมันนะทุกคน อาหารที่เรากินก็เหมือนกัน ทุกคนลองสังเกตดูดิ ไม่ว่าเราจะกินข้าว กินก๋วยเตี๋ยว กินขนมจีนหรือกินอะไรก็แล้วแต่ นะครับหลังจากที่กระเพาะมันย่อยแล้วเนี่ยมันส่งไปที่ลำไส้เล็ก นะครับลำไส้เล็กมีหน้าที่ในการดูดซึมสารอาหารต่างๆถูกไหมครับดูดซึมเสร็จส่งต่อไปที่ลำไส้ใหญ่ ทีเนี้ยไอ้ระหว่างทางเดินอ่ะ ผมจำไม่ได้แล้วลำไส้ใหญ่ยาวกี่เมตร ปลายฟ้า search มาดิ
ห้าหรือสิบ
ฮะ
ห้าหรือสิบ
จริงเปล่าเอาลำไส้เล็กมาด้วยยาวกี่เมตรลำไส้ใหญ่ด้วย search ให้หน่อย คือลำไส้เล็กกับลำไส้ใหญ่มันมันค่อนข้างยาวครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้
ลำไส้ใหญ่ หนึ่งจุดแปดนะ
เท่าไหร่
ใหญ่หนึ่งจุดแปด
ลำไส้ใหญ่ หนึ่งจุดแปด เมตร ลำไส้เล็กอ่ะ
อืม หกถึงเจ็ด
เจ็ดเมตร อ่าทุกคนลำไส้เล็กเรายาวเจ็ดเมตรลำไส้ใหญ่ หนึ่งจุดแปด เมตรโดยประมาณ ระยะทางอะครับ กว่ากากอาหารมันจะเดินทางไปอะครับ นะ ลำไส้เล็กโอเคดูดซึมที่มันยาวกว่าลำไส้ใหญ่เพราะว่ามันใช้เวลาในการดูดซึมสารอาหารคือบางทีในลำไส้ต้องย่อยต่อนะครับ บางคนคิดว่าเฮ้ยอาหารย่อยตั้งแต่กระเพาะแล้วจริงๆไม่ใช่ครับกระเพาะมันย่อยแค่บางส่วน นะพอมาถึงลำไส้เล็กลำไส้เล็กยังยังย่อยอยู่นะครับนะสารบางสารอาหารยังต้องย่อยในลำไส้เล็กก่อน แล้วถึงจะดูดซึมเพราะนั้นนี่เหตุเพราะว่าทำไมลำไส้เล็กถึงยาวกว่าลำไส้ใหญ่ โอเคไหมครับลำไส้ใหญ่ก็ไม่มีอะไรมากนะก็แค่เหลือพวกกากใยอาหาร นะครับที่ที่จะถ่ายออกไปถ้าลองมองภาพดูซิว่า กากใยพวกเนี้ย บางทีอ่ะมันจะเกิดการตกค้างคือมันมันไปไม่หมดอ่ะเหมือนถ้าเรานึกถึงท่อระบายน้ำ น้ำมันไปก็จริงอ่ะแต่ขอบขอบท่อด้านในอ่ะ มันจะมีพวกตะกัน ถูกไหมครับมีพวก ขี้ตะไคร่หรืออะไรก็ตามคือโอเคไอ้น้ำตรงกลางมันไปแต่ตรงขอบขอบท่อมันก็มันก็ยังมีอะไรตกค้างอยู่อ่ะ พอมองภาพออกใช่ไหมครับ ผมก็จะบอกว่าอาหารที่เรากินก็เหมือนกันส่วนใหญ่มันไปแต่มันอาจจะมีแบบบาง บางอย่างที่มันตกค้างในลำไส้ ซึ่งในลำไส้มันจะมีแบคทีเรียครับสองชนิด นะแบคทีเรียดีกับแบคทีเรียไม่ดี ถ้าแบคทีเรียดีมากกว่าแบคทีเรียไม่ดี นะครับเศษอาหารที่มันยังตกค้างอยู่ในลำไส้ที่มันแบบมันไปไม่หมด ก็จะถูกย่อยสลายไปโอเคไหมครับแต่ถ้าเมื่อใดก็ตามแบคทีเรียไม่ดีมันมีมากกว่า นะครับแล้วอาหารมันตกค้างเรากินทุกวันอ่ะเกิดการตกค้างสะสมไปเรื่อยๆอาหารชิ้นนั้นอ่ะมันจะเน่าในลำไส้โอเคไหมครับทุกคน พอมันเน่าเสร็จปุ๊บ บริเวณลำไส้ตรงนั้นอ่ะแน่นอนครับนะมันเน่าเสร็จมันก็จะไปทำให้ผนังลำไส้ตรงนั้นอ่ะ เกิดการอักเสบขึ้นมานะครับที่สำคัญเลยทุกคน นี่แหละคือต้นสายปลายเหตุของโรคมะเร็งลำไส้ นะครับนะ เพื่อนผมที่เป็นหมอนะครับก็ได้มีโอกาสโทรคุยกันนะคือผมไม่ได้เจอกันหรอก <laughs> ทุกวันนี้โทรเดียว ผมก็ถามมันว่า ไอ้มะเร็งลำไส้เนี่ย มันเป็นยังไงทำไมคนคือ ถ้าเรามาเปรียบเทียบเรื่องของมะเร็งนะ มะเร็งลำไส้ถือว่าเป็นมะเร็งอันดับต้นๆเลยนะครับของในบรรดามะเร็งทั้งหมดที่คนเป็นเยอะ ติด top five ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ทีเนี้ย นะไอ้หมอมันก็บอกว่า นะมันเกิดจากอาหารที่เรากิน นะครับเรากินเข้าไปก็จริงแต่ว่าเวลามันลำไส้มันหดตัวแล้วมันบีบ นะครับออกไปเนี่ยมันไปไม่หมดมันก็จะเหลืออาหารตกค้างอยู่ในลำไส้ นะซึ่งตกค้างถ้าแบคทีเรียดีมันเจอนะครับมันก็จะไปย่อยตรงนี้อ่ามันก็จะไม่มีปัญหามันก็พออาหารมื้อมื้อต่อไปมันมาปุ๊บมันก็จะดันกันออกไป นะครับแต่ถ้าแบคทีเรียดีไม่เจอไอแบคทีเรียคือแบคทีเรียดีมันน้อย ไอแบคทีเรียเสียมันเยอะไอแบคทีเรียเสียไปเจอมันก็ทำให้ตรงนั้นเสียมากกว่าเดิมมันจะเกิดเป็นตีวงกว้างขึ้นครับ นะเวลาอาหารใหม่มามันก็จะไม่ได้กวาดไปแล้ว นะครับก็จะเกิดอยู่ตรงนั้นสะสมหมักหมมจนมันเน่าพอมันเน่าเสร็จมันทำให้ผนังลำไส้เราตรงนั้นนะครับมีปัญหานะครับเกิดบางทีอาจจะเป็นแผลหรือการเกิดการติดเชื้อนะจากนั้นจุดนั้นน่ะก็จะเป็นเป็นจุดของการที่เกิดมะเร็งลำไส้ นะเพราะฉะนั้นทุกคนรู้แล้วว่า ต้นสายปลายเหตุของการเป็นมะเร็งลำไส้เนี่ย นะครับมันเกิดจากอาหารที่เรากินนะครับโดยที่นะร่างกายเรามันคือร่างกายเราหนีไม่พ้นทุกคนเข้าใจไหมครับว่าร่างกายมันเสื่อมลงทุกวัน เราหนีตรงนี้ไม่พ้น นะครับเพราะนั้นสำคัญที่สุดเลยนะครับถ้าใคร ต้องการนะครับหรือไม่อยากเป็นมะเร็งลำไส้นะครับคุณก็ไปปรับเรื่องของอาหารการกิน นะครับอ่ะทีนี้ย้อนกลับมาตัวโปรไบโอติกของเราทุกคนรู้แล้วว่า ว่าปัญหามันเกิดแบบนี้โอเคไหมครับเข้าใจปัญหาก่อนนะ พอทุกคนรู้ปัญหาแล้ว นะครับทีนี้ไอโปรไบโอติกมันช่วยอะไร คือโปรไบโอติกมันมีสี่ชนิด
สวัสดีค่ะลดาวัลย์มั่นทองนะคะ วันนี้ดิฉันอยู่ center ที่อิมพีเรียลลาดพร้าวนะคะ เอ่ออยู่ที่บริษัท New Success World นะคะ อยากมาแนะนำตรงนี้คือต้องการจะแนะนำในเรื่องของ Cordy Plus นะคะ Cordy Plus เนี่ยมีสารที่ออกฤทธิ์เนี่ยทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ตัว ติดตัวที่เด่นที่สุดของ Cordy Plus นะคะของ New Success World เนี่ยคือระบบการไหลเวียนเลือดบังเอิญวันนั้นดิฉันนะคะ ไปซื้อขนมอยู่ร้านหนึ่งซึ่งเป็นเป็นสมาชิกของดิฉันที่ทานทานถั่งเช่าอยู่แล้ว เป็นมะเร็งลำไส้ แต่บังเอิญลูกค้าของเอ่อดิฉันนะคะเป็นไตระยะที่สามไปสี่ทีนี้ค่าไตเนี่ยอยู่ที่สามสิบห้า เขาก็ไปหาหมอแล้วกินยาเท่าไหร่ทานยาเท่าไหร่ก็ไม่ดีขึ้นนะคะวันนั้นดิฉันก็แอบฟังว่าเขาเป็นไตระยะที่สามไปสี่ดิฉันก็เลยเสนอเขาว่าบีโบชัวส่งให้เขาพอเขาได้อ่านโบชัวในเย็นวันนั้นเลยเขาโทรกลับมาหาดิฉันเลยว่าอยาก ทดลองสินค้า ของเอ่อถั่งเช่าชนิดตัวนี้นะคะ พอเขาได้ทานถั่งเช่าไปประมาณแผงแรกนะคะ เขาบอกว่าเขารู้สึกเลยอาการของเขาเนี่ยที่เหนื่อยล้าเนี่ยโดยไตเนี่ยมันทำงานเหลือน้อยแล้วเนี่ยเหนื่อยมากแล้วก็พอทานไปรู้สึกว่าหลับลึกขึ้น เพราะฉะนั้นสารออกฤทธิ์ที่ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ชนิดเนี่ยมีกรดอะมิโนโปรตีนที่ทำให้เราเอ่อหลับดี แล้วก็ในเรื่องของไตนี่มีกาแลคโตมานานเนี่ยนะคะทำให้ค่าไตเราดีขึ้นนะคะเขาทานตอนนี้ประมาณ สี่ กล่องผ่านไปแล้ว แล้วก็โทรกลับมาอีกอ่ะพี่ครับผมอยากเอ่อสั่งถั่งเช่าเพิ่มอีก ผมอยากให้คนในครอบครัว ทานถั่งเช่าของพี่นะคะ เราก็เลยรู้สึกประทับใจนะคะว่าถั่งเช่าเนี่ยเราตั้งปณิธานไว้เลยนะคะว่าเราจะอยู่บริษัท New Success World นะคะ แล้วเราจะต้องการจะบอกคนทั้งทั่วประเทศไทยแล้วก็เพื่อนเพื่อนเอ่อ เพื่อนข้ามประเทศได้รู้จักถั่งเช่าของบริษัท New Success World ซึ่งเป็นของคนไทยนะคะ โรคทุกโรคอย่าอย่าบอกว่าหายแต่ อวัยวะทุกอวัยวะในร่างกายเราเนี่ยจะต้องมีระบบการไหลเวียนที่ดี นะคะ ถ้าระบบการไหลเวียนเลือดที่ดีแล้วเนี่ยต้องถั่งเช่าของบริษัท New Success World เท่านั้นค่ะ
ขอเชิญทุกท่านมาเป็นครอบครัว New Success World กับเรานะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ New Success World เย้